เกษตร 5G Podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G Podcast
ทุกวันเนี่ยสิ่งไหนที่มันจะมีรายได้ ทำเลยครับไม่ต้องรอ
ทำ ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ
เกษตร 5G Podcast เรายังอยู่กันที่แปลงนาของเกษตรคุณภาพ ผู้ใหญ่จันที ชมภูมีนะคะ ที่บ้านผารังหมีตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก เกษตรกรชาวนาในวัย 61 ปี ที่มีแนวคิดร่วมสมัยแบบสุดๆ และก็ไม่เคยที่จะหวาดหวั่นกับการลงทุนที่มันนอกเหนือไปจากการปลูกข้าวในนา มีผลงานเป็นที่พิสูจน์ได้ค่ะ
ผู้ใหญ่จันทีก็ยังอยู่กับเรานะครับผู้ใหญ่ครับ ทีมงานเล่าให้ผมฟังว่าเวลาถาม อายุผู้ใหญ่อะ เขินไม่กล้าบอก ถามจริงอายุเท่าไหร่
61ครับ
ตกลง61หรือ65
61ครับ ไอ้ที่ว่า65ก็พูดไปอย่างนั้นแหละว่า มีใครฟังไหม
เดี๋ยวนะ
<laughs>
อายุเนี่ยมันต่อรองได้ด้วยเหรอ
มันตอบไม่ได้ครับ
มันต่อไม่ได้นะ
ตอบไม่ได้ครับ
อ๋อตกลง61นะ
61ครับ
โอเค แสดงว่าเพิ่ง หมดวาระการเป็นผู้ใหญ่เมื่อปีที่แล้ว
ครับครับเมื่อปีที่แล้วนี่ครับ
อ๋อแต่ว่าไอ้ท่านผู้ชมครับไอ้ อายุเนี่ยมันไม่ใช่ส่วนสำคัญในแนวความคิดของผู้ใหญ่เลยถูกไหม
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ
ผมขอ confirm นะครับอายุเนี่ยไม่ทำให้ผู้ใหญ่ตกเทรนเลยนะครับผมถูกไหม
ครับ
ผู้ใหญ่ยังมีไอเดียยังมีแนวคิดยังมีอะไรอีกเยอะแยะเลยที่จะช่วย ชาวบ้านในละแวกของที่ผู้ใหญ่เคยปกครองเป็นผู้ใหญ่บ้านมานะครับจากที่ Kaset 5G นะครับไปสัมภาษณ์เกษตรกรทั่วประเทศไทยมาแล้วนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น Young Smart Farmer นะฮะเวลาเขาจะซื้อของลงทุนซื้อของเครื่องจักรอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาจะกลัวมาก เพราะว่าเกษตรกรรุ่นเก่าเช่นพ่อแม่เขาจะไม่ให้ซื้อแต่ของผู้ใหญ่นี่ไม่ใช่เลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรครับ
ไม่ก็คือว่าถ้าเราไม่มีของที่เราจะทำการเกษตรเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่ซื้อเราก็ไม่มี
อืม
เราจะเอาของมาทำนาเนี่ย
อืม
อย่างเราจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราไม่มีเมล็ดพันธุ์เนี่ย
อืม อืม
เรา ก็ไม่มีเมล็ดพันธุ์ที่จะทำเราก็ต้องตัดสินใจเราก็ต้องซื้อ
อืม อืม
เราไม่มีรถ
อืม
มาทำนาเราก็ต้องซื้อ
ไอ้รถเนี่ยเครื่องจักรเนี่ยมันอะไรบ้างครับผู้ใหญ่ ที่เราซื้อ
อ๋อที่ผมซื้อนะครับเครื่องจักรนะครับก็คือรถไถนา
ครับอันนี้เอามาใช้ประโยชน์อะไรบ้างได้บ้าง
ก็มาไถดะไถแปร
ครับ
มาปั่นมาหยอด
อืม
มาอัดฟาง
อืม
ได้
อืม
นะครับ
และอย่างอื่นมีอีกไหม
อย่างอื่นก็คือเราก็มีรถตัก
ครับ
เนี่ยครับเราก็มาตัก ช่วงเวลาเรารับซื้อข้าว
อืม
เราก็ตักข้าวเนี่ยครับให้กับพ่อค้าคนกลาง
อ๋อ อ๋อๆๆ
นะครับ
ครับ
ขึ้นรถ10 ล้อ
อืมๆๆ
พอเต็มแล้วเราก็ชั่งกิโลก็เป็นกิโลของเราเอง
อืม อืมๆ
ครับชั่ง รถก็เป็นรถของเราเองเราตัก
อืม
นะครับ
ผมถามนิดอย่างไอ้รถตักเนี่ยเวลาเราตักไอ้ข้าวของเราเนี่ยใส่รถสิบล้อให้โรงสีเนี่ย เราได้เงินไหม
อันนี้นะครับอันนี้เราได้ครับ
ได้เงิน
ครับ
อ๋อ
เราบริหารจัดการให้กับเขาแล้ว
อ้อๆๆ
เราจะได้ ตันหนึ่งเนี่ยรวมกันหมดนะครับที่เราเอารถ
อืม
ดำมาลงข้าวให้เขา
อืม อืมอืม
เอากิโลชั่งข้าวให้เขา
อืม
นะครับเรารวมแล้วเขาให้เราตันละ100 บาท
อ๋ออันนี้คือเรารวมกลุ่มกันด้วย
ครับ ครับ
ของกลุ่มของเรา
กลุ่มของเราเอง
กลุ่มอะไรนะผมลืมไปแล้วชื่อ
กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวบ้านผาดังหมี
กลุ่มเกษตร
กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่
แปลงใหญ่ ข้าวบ้านผาลังหมี
ครับ
อ๋ออันนี้คือเราก็เอาไอ้เครื่องจักรที่เราซื้อมาสร้างเป็นรายได้ให้กลุ่ม
นี่แหละครับกลุ่มของเราเนี่ย
ใช่ไหม อา
ทั้งที่เรายืนด้วยตัวเองแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็มีรัฐบาลนะครับได้เข้ามาช่วยอีกเนี่ยของเราถึงมีความ
อืม อืม
เข้มแข็ง
ครับ
และยั่งยืนมากเลยนะครับตรงนี้แหละครับ
ครับ ครับ แล้วผมเห็นว่านอกจากไอ้รถไถรถเกี่ยวเครื่องรถเครื่องหยอดอะไรพวกเนี้ยยังมีอย่างไรโรงสีด้วย
ครับลงสีอันนี้ก็คือเราก็ได้จากรัฐบาลมา
โรง
สนับสนุนเหมือนกัน
เออแล้วโรงสีเอามาทำอะไรยังไงบ้างผู้ใหญ่
ครับลงสีนะครับของเราเนี่ยสีขาวๆ
ครับ
คัดที่หนึ่งได้
อืม
แล้วก็สีข้าวกล้องได้
ครับ
นะครับ ก็คือเราบริหารจัดการของเราเอง
ใช่
นะครับ
อาๆอันนี้คือเป็นของกลุ่มเราทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ
แล้วเห็นบอกว่าด้วยความเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอาความเป็นผู้ใหญ่บ้านไปประสานกับหน่วยงานภาครัฐในท้องถิ่นหรือภาครัฐทางด้านอื่นๆด้วยทำยังไงผู้ใหญ่
ก็ถือว่าชาวบ้านเนาะ
อืม
ให้โอกาสเรานะครับได้ช่วยชาวบ้าน
อืม
นะครับเราก็ปรึกษาชาวบ้านว่าขาดเหลืออะไร
อืมอือๆ
จะให้ผมช่วยอะไรมั่ง
เออๆๆเออๆ
ชาวบ้านก็เสนอมา ในวันประชุมหรือวันประชาคม
เออๆๆ
นะครับประชาคมว่าเราอยากได้โครงการอะไร
เออๆๆ
นะครับผมก็ไปติดต่อกับหน่วยงาน
เออ
ที่ อย่างชลประทานนะครับเรา
อืม
คลองเรา
อืม
มันตื้นนะครับเราก็ไปหา
อืม
ชลประทาน
ครับ
นะครับมาขุดลอกคลองให้เรา
อืม
นะครับเราขาดเงินทุน
อืมอืมอืม
นะครับเราก็ไปหาธกส.อย่างนี้นะครับ
ครับ อืมให้เขาปล่อยเงินให้เรา
ปล่อยเงินให้เรานะครับ
อ๋อ
อย่างธกส.เนี่ยครับที่อื่นเขากู้ได้ แพงแต่เรากู้ได้ถูก
เอ๊ะ ยังไงกู้ได้แพงกู้ได้ถูกดอกเบี้ยใช่ไหม
ดอกเบี้ยครับถูก
อ๋ออ๋อถูก หมดแสดงว่าผู้ใหญ่มีอัตราการต่อรองกับธกสหรือหน่วยงานภาครัฐอื่นๆได้ดีใช่ไหม
ครับ ครับก็เราก็ไปคุยบอกว่าอย่างแรงทุนเนี่ยผม
อืม
ไม่มีเงินจะซื้อข้าว
อืมอืมอืม
ผม ขอกู้ยืมเงินไปซื้อข้าว
อืม
สัก 4-5 ล้านอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮพูดอย่างทีเดียวเลยนะ4-5 ล้านเนี่ยนะ
ครับ 4-5 ล้านเลยนะครับจะให้ผมทำยังไง
อา อาๆๆ
นะครับ เขาก็ ทำให้ผมเนี่ยทำโครงการเข้าไปคุณจะซื้อข้าวอะไรประมาณกี่ตัน
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็จะพอซื้อเสร็จแล้วจะส่งคืนเท่าไหร่ ส่งหมดไหม นะครับ ก็ทำโครงการเข้าไป
ครับ
ทาง หน่วยงานที่เขามีเงินเขาก็สนับสนุนเข้ามาครับ
อ๋อแล้ว
ตอนนี้เรากู้ได้
อา
ล้านละ100 บาท
หมายความว่าไงล้านละ100บาท
ล้านหนึ่งเนี่ยที่ธกส.นะครับเอาเงินมาให้เรา
ครับ
1 ล้านบาท
ครับ
เราก็พอเราไปส่งให้เขาเนี่ยเราก็ส่งดอกให้เขาเนี่ยแค่100 บาท
ต่อ
ต่อปี
โอ้โฮ ต่อปีเลย
ครับต่อปีครับ
อ๋อ1ล้านส่ง100ต่อปีนี่คือดอกเบี้ย100 บาทต่อปี1 ล้าน
ครับ ต่อปี ครับ ครับเงิน5 ล้านก็แค่500 บาท
500 บาท
ครับ
อ๋อนี่คือผู้ใหญ่ไป ต่อรองตรงนี้มาได้และเห็นบอกว่าทำอะไรขยะเปียกปุ๋ยหมักทำอะไร
ได้ครับ ครับอันนี้ก็หน่วยงานของพัฒนาที่ดิน
อืม
นะครับเข้ามาส่งเสริมนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยครับจะไม่มีพด
อืม อืม
การที่เราจะหม
อืมั
กปุ๋ยแห้งหมักปุ๋ยเปียกนะครับเราก็ต้องอาศัยพดจากพัฒนาชุมชน
อะไรพอดอ
ไว้ไอพดนะครับก็คือปุ๋ย
อาๆอ๋อๆ
จากไอ ของพัฒนาที่ดิน
ครับ
ครับ
อ๋ออันนี้คือ ผู้ใหญ่ก็ไปเอาความรู้ไปประสานกับหน่วยงานภาครัฐตรงนี้เข้ามาทำ
ครับ ครับ
ช่วยชาวนาชาวบ้านของเราด้วย
ครับ เราก็บอกว่าผมไม่มีพด1พด7อย่างเงี้ยครับผมก็ไปขอเขา
อืม อืม
อันนี้ขอครับ
อืม ขอเลยเขาให้ไหม
ขอเลยครับ เขาก็ให้มาครับ
อ๋อ
ถ้าวันนี้ บอกว่าผู้ใหญ่จะเอาเท่าไหร่
เออ
ผมก็ขออย่างละ ลังก็แล้วกันเอาวันนี้มันมีไม่ครบเนาะ
เออๆๆ เออๆๆ
เอาไปก่อนสัก
อา
20-30เดี๋ยวถ้าวันไหนมีเดี๋ยวจะเอาเข้าไปส่งถึงบ้านเลยอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ อาๆๆแล้วเห็นบอกว่าส่งเสริมให้ชาวบ้านเลี้ยงควาย
ครับตรงนี้แหละครับที่เราทำนา
อืม
เราทำนานะครับเรามีฟาง
อืม อืม
เราต้องเอาฟางนะครับ
ครับ
ของที่มันเหลือใช้นะครับ
อืม
เราเอามาให้ควายกิน
อืม
ควายกินไปแล้วนะครับปุ๋ยของเขานะครับที่เขานะครับมาทำปุ๋ยใส่นาข้าวเราอีก
อืม อาๆๆ
นะครับเรามีแต่ได้กับได้เพราะว่าเราไม่เผาฟาง
อืม อา
ผมบอกกลุ่มเราอย่างนี้เลย
ไม่เผาเลยใช่ไหม
เราไม่เผาครับ
อาๆ
ถ้าคนไหนเผาฟางถือว่าคนนั้นรวยแล้ว
อ๋อรวยเลยมันไม่ดีนี่
แล้ววันสุดท้ายข้าคุณต้องไปซื้อปุ๋ยมาใส่
ครับครับอ๋อมันก็จะไปเสียตังค์ตรงนั้น
เสียตังค์ตัวนั้น
แสดงว่าคุณรวย
ครับคุณรวยแล้ว
คุณไปซื้อมา อ๋อ
นะครับต่อไปทุกคนนะครับเขาก็จะไม่เผาฟางเขาก็จะอัดฟาง
อาเอาไปให้
มาไว้เอาไปขายก็ได้ถ้าเราไม่เลี้ยงนะครับผมก็เลยส่งเสริมว่า
อา เอาไป อาๆ
คุณเลี้ยงควายเนี่ยฟางเราก็มี
อืม อืม
พื้นที่เราก็มี
อืม
นะครับเราน่าจะเลี้ยง
อืม
คนที่ปลูกมะม่วง
อืม
นะครับต้องใช้เครื่องไปตัดหญ้า
อืม
เดือนละ2 ครั้ง
อืม
ของผมไม่ต้องนะครับผมมีเครื่องตัดหญ้าของผมเองเลยครับ
อืม
ปล่อยเข้าไปตรงนั้นเลยครับ
อา
มะม่วงข้างบนผมก็ได้
อาๆข้างล่าง
หญ้าข้างล่าง
ผมก็ได้
ควายผมก็ได้
ก็ได้อา
นะครับ
ผู้ใหญ่ครับควายเนี่ยที่ส่งเสริมให้ชาวบ้านเลี้ยงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งปัจจุบันเนี่ยมีกี่ตัว
ก็มีอยู่30 กว่าตัวนะครับ
เหรอ
ครับ
30กว่าตัวแล้วของผู้ใหญ่มีไหม
ของผมก็มีครับ
มีกี่ตัว
ของผมก็ตอนนี้ก็มีอยู่10 กว่าตัว
10กว่าตัวเลย
ครับ
อ้าวแล้วชาวบ้านแค่20กว่าของผู้ใหญ่ไปตั้ง
ก็เขาเลี้ยงคนละตัว2 ตัว 3 ตัว
อ๋อแต่ของผู้ใหญ่เยอะกว่า
นะครับ ครับ
ในฐานะที่เป็นคนส่งเสริม
ครับเป็นคนส่งเสริมก็ทำให้เขาเห็น ทำให้เขาดูว่า
อืม อื ม
เราก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน งานเราก็เยอะแต่เราก็ทำนาเราก็ทำควายเราก็เลี้ยง
ครับ อืม
ไก่เราก็เลี้ยง
ครับ
หมูเราก็เลี้ยง
เอาหมดเลยเนี่ย
ปลาเราก็เลี้ยง
โอ้โฮเดี๋ยวๆนะควายไก่หมูปลา
ครับ
เดี๋ยว ไม่แบ่งให้ใครเลยเหรอ
แบ่งครับอันนี้ก็คือเราทำแล้วนะครับคนเราก็ถ้าคนไหนไม่มีเราแลกเปลี่ยนกันครับ
อืม อ๋อ
ผมบอกเลยว่ากลุ่มของผมหมู่บ้านผมนะครับ
อืม
ปิดหมู่บ้านผม3 เดือนยังอยู่ได้เลยครับไม่ต้องไปไหน
อ๋อมีข้าวกินมีไข่มีปลามีอะไรกินอยู่ในหมู่บ้าน
ครับ ครบหมด
ครบหมด
อยู่ได้ครับ
อ๋อแล้วบอกว่าเห็นบอกว่าส่งเสริมให้ผู้สูงอายุในหมู่บ้าน อะไรนะทำผลิตภัณฑ์
ครับ
เองทำอะไรบ้างอะผู้ใหญ่
ก็บางคนก็ผู้ชาย
อา
ก็ทำ จักสานทำไม้กวาด
จักสาน จักสานทำอะไรบ้าง
จักสานก็คือทำกระด้ง
อ๋อกระด้ง
ตะกร้า
อืม
แล้วก็ไม้กวาด
ไม้กวาดผู้หญิงล่ะ
ผู้หญิงก็มีการทอเสียกก
ทอเสื่อกก
แล้วก็ทอผ้า
ทอผ้า
คนไหนที่แปรรูป
อืม
ได้ตัดผ้าได้ นะครับก็เย็บผ้าได้ก็นะครับก็มา
อืมผมทราบข่าวมาเนาะ
ทำ
ผมก็คนพิโลก นะ
ครับ
อำเภอเนินมะปรางเนี่ยทอผ้าทอผ้าเนี่ยดังนะ
อ๋อ ครับ
ทอได้สวยด้วยทอผ้าที่
ครับ
หลายๆหมู่บ้านหลายๆบ้านเนาะทำเนาะ
ครับ
แล้วเขาไปขายที่ไหนอะ
สมัยพ่อสมัยแม่เนาะ
ครับ
สมัยที่เล่าไปก่อนสมัยพ่อสมัยแม่เนี่ย
อาๆๆครับ
ทอแล้วก็เอามาใช้เอง
อ๋อครับ
ถ้าใช้ ยังไม่หมดก็เอาไปใส่ไว้ตู้ มันจะขายยากไม่มีคนรู้
อืม ครับ
นะครับพอเอาไปใส่ไว้ตู้หนูก็ไปกัดขาดหมด
อืม
นะครับแต่ทุกวันเนี่ยนะครับ ทอไม่ทัน
ทอไม่ทัน
ครับเพราะของเราเนี่ยมันมี
ขาย ไม่ทัน
โลกโซเชียลเนาะ
โลกโซเชียล
แล้วก็โฆษณา
อ่าอ่าอ่า
หลายๆที่
อ่าอ่า
นะครับคนอื่นเขาเห็นเขาก็เข้ามาซื้อ
ครับ อ๋อ
หรือว่าเราพอเขาสั่งมาทางเคอรี่เราก็ส่งทางเคอรี่ได้ครับ
โอ้ <chuckles> รู้ด้วยรู้ด้วย
ครับ
อันนี้คือเราที่เราสร้างแบรนด์อันนี้ไว้เลยใช่ไหม
ครับ
เอาพวกผลิตภัณฑ์ที่
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีอะไรในชุมชนเนี่ยครับเราสร้างแบรนด์ไว้เลยครับ
ขายเลย เออสร้างเลยแล้วก็
ไม้กวาดอ่ะไม้กวาดก้านมะพร้าวเนี่ยครับ
อ่า ครับ
มันยาวๆเป็นวานะครับ
ครับ อ่าฮะ
ยังส่งได้ครับ
เออเออ
แล้วก็ขายได้ดีมากที่สุดเพราะว่าทุกวันเนี่ยโควิดคนไม่ไปไหนนะครับก็ซื้อไม้กวาดบ้าน
เออ อ่า ครับ อ่าอ่า
น่านะครับขายดีมาก
อ่า อ่าผ้าเพื่อนี่เขาก็ขายอย่างนี้เลย
ผ้าขายดีมากเลยครับ
นอกจากขายที่บ้านก็ขายทำตาม
ทางออนไลน์
ออนไลน์เลย
ครับ
อ๋อโดยผู้ใหญ่ลูกสาวเป็นแอดมิน
ครับลูกสาวครับ
อ๋อแต่ผู้ใหญ่เป็นดีเริ่ม
เป็นคนที่เริ่มแล้วก็ ที่ช่วยแนะนำลูกว่าของเราผลิตของเรามีอันนี้แล้วเขาก็มีเพจส่งไปว่า
ครับ
มีคนดูเขาก็สั่งได้ครับ
ไอ้อันเนี้ยเราได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐบ้างไหมไอ้ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่เราทำไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดกระด้งทอผ้าได้ไหม
ส่วนมากพวกไม้กวาดเนี่ยจะไม่ได้ครับเราคือพัสดุในชุมชนของเราเอง
เออ อาๆๆ
ครับคือได้ก็คือจะเป็นพวกทอผ้า
อาอ๋อ
นี่ครับได้เพราะว่า มันต้องไปซื้อของเขาเนาะเพราะว่า
อืม
พัสดุของเราไม่มี
อืมๆๆ
นะครับสิ่งไหนที่ของเรามีพัสดุนะครับเราไม่รอ
อืม
เราไม่รอครับรัฐบาลไม่รอไอ้ เจ้าหน้าที่นะครับเราทำให้เขาเห็นเลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วเขาก็เข้ามาส่งเสริม
อ๋อเขาเห็นว่าเขาก็มาส่งเสริม
ครับมาส่งเสริม
เหมือน เหมือน ทำข้าวเมล็ดพันธุ์
นั่นแหละครับเราทำเห็นว่าเราทำดีแล้ว
ใช่ไหม อา เขาก็มาส่งเสริม
กรมการข้าวถึงมา รับซื้อจากเราไป
อันนี้เขาก็มาส่งเสริมถ้าเห็นว่าเราทำดีแล้วทำได้แล้วแล้วเขาส่งเสริม
ครับนี่แหละ
แล้วเห็นบอกทำโฮมสเตย์ด้วย
ครับโฮม
นี่เอาหลายอย่างนะ
ก็มันเป็นชุมชนท่องเที่ยว
ครับอ๋อที่นี่เนาะ
ครับ ท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ครับ
แล้วก็เราเป็นหมู่บ้านโอท็อปนวิถี
ๆอาใช่ๆๆ
ครับ แล้วช่วงที่เราทำโฮมสเตย์นะครับก็ทางธกสนะครับ
ครับ
เข้ามาให้เพราะว่าที่นี่นะครับมีศูนย์เรียนรู้ มีภูมิปัญญา
อืม
ที่จะให้ความรู้กับบุคคลที่ ธกสนะครับมาให้อบรม2 คืน
อือฮึ ครับ
3 วัน
ครับ
นะครับเราก็อบรมในช่วงนั้นอยู่ประมาณ2 ปีหรือ3 ปีนี่นะครับ
ครับ
เราก็อบรมให้กับลูกค้าของธกส
ครับ
ถ้าเรื่องการทำนาเราก็มีวิทยากร
ครับ อ๋อ
เรื่องทำ เย็บผ้าเราก็มีเรื่องทอ
ครับ
ทอผ้าเนาะเป็นผ้าขาวม้าหรือว่าเป็นลายช่อมะปรางนะครับเพราะว่าที่นี่
อืม อืม อาๆๆอา
เป็นอำเภอเนินมะปรางนะครับเราก็
อ๋อ
ทำเป็นช่อมะปรางเลยนะครับมีอยู่ที่นี่ที่เดียว
อ๋อ อืมแสดงว่าคนที่เข้ามาพักโฮมสเตย์เนี่ยก็จะมีกิจกรรมไปเรื่องการทำนาข้าวเรื่องของการทอผ้าการทำจักสาน
ครับ
เราจะส่งเสริมตรงนั้น
เราก็ไปนอนอยู่บ้านโฮมสเตย์เนี่ย
ครับ
โฮมสเตย์เขาก็ คุยได้
อืม
ไม่นอนเปล่านะครับไม่เหมือนที่รีสอร์ทถ้าจะไปนอนนะครับเขาก็ให้กุญแจไปก็ไปนอน
อา อือๆๆ ก็ไปนอนอย่างเดียว
นอนแล้วก็กลับบ้านแต่อันนี้นะครับเรามานั่งกินข้าวด้วยกัน
อา ครับ อาครับผม
มานั่งคุยกัน
ครับ
นะครับก็มันก็คุณอยากได้ความรู้อะไรนะครับ
อาๆ
โฮมสเตย์
อา
เล่าให้ฟังได้
อ๋อ
พาปฏิบัติด้วย
พาปฏิบัติด้วย
ครับ
เหรออ๋อทอเขาอยากทอผ้าไปเลย
ไปเลยครับพาทอเลยครับ
ทำนาทำเลย
ทำเลยครับ
อ๋อ แล้วที่เนี่ยโฮมสเตย์ของที่เนี่ย ปลูกมาโดยเฉพาะที่จะเป็นโฮมสเตย์หรือเอาบ้านของแต่ละหมู่บ้าน
อ๋อโฮมสเตย์นะครับเราไม่ใช่รีสอร์ทเนาะ
อาครับผม
เราปลูกบ้านทุกคนปลูกบ้านหมด
ครับ
แต่เรามีจิตอาสาไหม
อืมๆๆๆ
ให้คนอื่นเข้ามาพักด้วย
อ
นะคืรับผมบอกว่าเราสร้างบ้านเนี่ยหมดคนละ400,000 500,000เรามีคนมาพักบ้านเราเนี่ย
ม ครับๆๆ
เราเปิดโอกาสให้เขามาพักบ้านเราเรามีรายได้
อืม
นะครับ
แสดงว่าเอาบ้านเป็นโฮมสเตย์เลย
บ้านโฮมเป็นโฮมสเตย์เลยครับ
ตอนนี้ในหมู่บ้านหรือในหมู่บ้านเนาะ
ครับ
มีทั้งหมดโฮมสเตย์กี่หลัง
ตอนนี้โฮมเริ่มแรกนะครับก็มีอยู่25หลัง
25หลัง
ครับตอนที่ธกสนะครับมาอบรมให้มาอบรมพัก2 คืน3วันนะครับ
อืม
พอดี มีลูก
อืม
นะครับ ลูกสาว
ลูกสาว
นะครับ คลอดลูกมานะครับก็ต้องบอกเลี้ยงต้องเลี้ยงหลาน
อาๆๆ อาๆๆ
นะครับกลัวว่าคนนอนเนี่ยไป หลานร้องไห้เนี่ยกลัวรบกวนเขา
จะไปกวน อ๋อไปกวนแขก
ก็บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวให้หลานโตก่อนก็จะกลับเข้ามาใหม่
อ๋อ อ๋อ
นะครับตอนนี้เหลืออยู่ครับก็เหลืออยู่13หลัง
ออกไปบ้าง อ๋อ13หลังแต่ถ้าลูกหลานโตสามารถ
ครับ เข้ามาอีกได้ครับ
ดึ ก็กลับเข้ามา
เพราะว่าเขามีจิตอาสาอยู่แล้วเขามีของไว้รออยู่แล้ว
อ๋อ อันนี้เราเป็นกลุ่มไหม
กลุ่มครับ
เป็นกลุ่มเลยนะ
เป็นกลุ่มครับ
เออ
เขาจะมีประธานรองประธาน
ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวหรือว่าหน่วยงานอื่นๆไหนที่เข้ามาพักโฮมสเตย์นี้บ้างไหม
มีครับ
เป็นยังไง หน่วยงานเอาที่ประทับใจของผู้ใหญ่เลย
ประทับใจที่สุดก็มาจาก
เออ
ลพบุรี
อ้อ
กับสระบุรี
เขามาเพื่อมาทำอะไร
ประทับใจ มากเลยครับ ก็ เขาประทับใจก็คือว่าเขามาครั้งแรก
อืม
เขามาครั้งสองครั้งสาม
อืม
นะครับเขาจะมา แทบทุกตำบลทุกอำเภอเลย
ทุกอำเภอในจังหวัดเขาเนี่ยนะ
ในจังหวัดเขาแหละครับเขาจะพามาเพราะว่ามาแล้วเขาจะนอนอยู่2 คืน 3 วัน
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็จะพาเขาทำ
ทำ
ปฏิบัติพร้อมเลย
ทำอะไรทำอะไร ที่เขามาเขาทำอะไร
ก็ เขาอยากทอผ้าเราก็
เออเออ
พาทอเขาอยากทอเสียเราก็พาทอเขาอยากจักสานเราก็กลุ่มจักสานก็
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
พาจัก เขาอยากตัดผ้าเย็บผ้า
อืมอืม
โหลขาย
อืม
เราก็ทำให้ได้หมด
อืม อืมอืม
เรื่องปุ๋ยเราก็ผสมปุ๋ย
อืม
ให้ดู
อืมให้ดู ให้เขาลองทำ
นะครับ คุณจะไปปลูกผัก
อืม
หรือคุณจะเอาไปใส่นาเราก็มีสูตรให้
อืมอืม อืมอันนี้ก็คือเป็นรายได้เสริมจากการทำนา
ครับ
ใช่ไหมทำนา3แบบที่บอกเป็นเรื่องของทำโฮมสเตย์ด้วยในหมู่บ้าน
ครับ
ทางของผู้ใหญ่ของชาวบ้านทั่วไปเนาะ
ครับ
ก็อันนี้เป็นไอเดียที่ ชาวนาหรือเกษตรกรที่อื่น น่าจะเอาไปใช้ได้ถูกไหม
ครับผมบอกว่าหนึ่งนะครับ ถ้าเราคิดคนรุ่นใหม่
อ่า
ทุกวันเนี่ยสิ่งไหนที่มันจะมีรายได้
อ่า
ทำเลยครับไม่ต้องรอ
ทำ ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ
อืม
สมัยพ่อแม่เราบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อืม
อันนั้นจะพึ่งไปเอาเหอะปล่อยไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวตังเราไม่มีสมัยก่อนเนี่ยพ่อแม่นะ
อืม อืม อืม
เขารัดกุมกว่าเราอีกทุกวันเนี่ยต้องการลงทำทำทำให้มันได้มา
อืม อืม อืมอันนี้คือแนวคิดของผู้ใหญ่
ครับ
ชาวนากระเป๋าตุง
ครับ
โอเค
ทำแล้วมันได้ครับ
โอเค
เราจะอยู่ทำไม
เอ๊ะต้องทำเนาะ
ต้องทำ
โอเคครับ
เรื่องราวของผู้ใหญ่จันที ชมภูมีก็น่าจะตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรหลายๆท่านได้นะคะที่เคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะต้องทำเกษตรอย่างไรให้สามารถลืมตาอ้าปากได้การทำเกษตรยุคใหม่ต้องใช้ประโยชน์สูงสุดจากพื้นที่ด้วยมุมมองของความเป็นนักธุรกิจการเกษตรไม่ใช่แรงงานอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่จันที ชมภูมีที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับ Kaset 5G ในวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และก็กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ฟังกันด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ